วันนี้เราจะมาพูดถึง Qin Haiyang นะคะ เป็นนักกีฬาว่ายน้ำโอลิมปิกของประเทศจีนที่ได้ฉายาว่าหวาหยงจือหวังนะคะ ก็คือเป็น King of Breaststroke นะคะ หรือว่าแบบราชาของท่ากบใช่ไหม เออ คือเขาเนี่ยเกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปี คืออยากจะบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบว่ายน้ำเก่งมาก เก่งตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็เขาสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ปัจจุบันเรียนอยู่ที่ถงจี้ต้าเฉวยนะคะ หรือว่าถงจี้ University เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็คือแบบทั้งเรียนเก่ง แล้วก็ว่ายน้ำเก่งนะคะ ก็แบบเออเก่งมากเลยนะคะ ก็เขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเอเชียคนแรกนะคะ ที่ได้รับเสนอชื่อให้เป็นนักว่ายน้ำชายแห่งปีนะคะ โดย World Aquatics นะคะ แล้วก็ได้รับยกย่องว่าเป็น เอ็ม วี พี หรือว่าผู้เล่นทรงคุณค่าในปี สองพันยี่สิบสอง ในอาเซียนเกมนะคะ เขาเริ่มว่ายน้ำตอน ห้าขวบครึ่งนะคะ แล้วก็ตอน เก้า ขวบเนี่ยเขาก็ได้เข้าเรียนที่ฐานฝึกนักกีฬาโรงเรียนหมินหังของกองทัพเรือนะคะ ซึ่งเขาก็ได้เริ่มว่ายน้ำอย่างมืออาชีพเลยนะคะ แล้วก็ทำลายสถิติประเทศหลายรายการมาตั้งแต่อายุยังน้อยๆ ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นสมาชิกอย่างทางการของนักว่ายน้ำกองทัพเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาก็ได้ทำลายสถิติประเทศ แล้วก็คว้าเหรียญทองในกีฬาว่ายน้ำท่ากบนะคะ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยในโอลิมปิกที่โตเกียวนะคะ เขาก็ทำคะแนนมาที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาก็โดนตัดสิทธิ์แข่งในรอบคัดเลือก เพราะว่าเขาทำผิดกฎไม่รู้ว่ากฎอะไรนะคะ แต่ว่าทำให้เขาเสียใจมาก แล้วเขาก็แบบต้องฮึดมากขึ้น ในตอนที่เขาอายุ สิบแปด เนี่ยเขาก็บอกว่าฉันเนี่ยแพ้เยอะแล้วนะคะ แล้วก็ฉันไม่อยากจะแพ้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะไม่แพ้โดยเด็ดขาด ฉันจะชนะแน่นอนนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการแข่งขันท่ากบนะคะ การชิงแชมป์โลกนะคะของ World Aquatics Championships เนี่ยก็ไม่มีใครชนะเขาได้นะคะในรายการของท่ากบนะคะ เขาได้ทำลายสถิติโลกในท่ากบเนี่ยตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปีเลยนะคะ แล้วก็เขาก็ทำลายสถิติเอเชียมาแล้ว หก ครั้งอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งพอเราพูดเรื่องความเก่งไปแล้วเนี่ยก็มีความน่ารักน่ารักนะคะ คือตอนนี้ประเทศจีนเนี่ยคลั่งคุณฉินมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณฉินเนี่ยเป็นคนที่แบบเดินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือหล่อหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่ารักมากๆเลยก็คือว่าตอนที่เขาเพิ่งกลับมาจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอะคือเราจะมีวิดีโอหนึ่งที่แบบว่าฉินเนี่ยคือถือของเยอะมากๆเลย แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเขาลากกระเป๋านะคะ แต่คือเขาก็แบบพยายามที่จะแบบหยุดคุณแม่ไว้นะคะ ว่าแบบไม่ให้คุณแม่ลากกระเป๋าโดยเด็ดขาดนะคะ ซึ่งก็เป็นคนที่แบบน่ารักมากๆนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะเขายังเล่นเปียโนเป็นด้วยนะคะทุกคน แต่เขามีคู่หมั้นแล้วนะคะทุกคน จบ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย